สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher นินนะคะ และก็เพจพาชมรถดั้มรถขุด by Teacher นินนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนทุเรียนนี่ ทุเรียนต้นทุเรียนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ บรรยากาศดีมากเลยอะ อันนี้มันขึ้นอำเภอละหานทรายนะคะ ทีมงานโท 1 มาวิ่งดินอยู่นี่นี่เอง คันนี้รถใครอะ ไม่คุ้นเลยอะ ช่างต่อนางรอง อ๋อ ก็ว่าเหมือนเห็นช่างต่อถ่ายรูปลงอยู่ น่าจะอาจารย์ชูขับ เห็นรถจอดอยู่ อันนี้ก็ทำเป็นคลอง เป็นสระ เอาไว้รดน้ำทุเรียนหรือเปล่า หรือไม่ก็รดมันสำปะหลัง ไปเทน่าจะไม่ไกลเท่าไหร่มั้ง คิดว่า เพราะแป๊บๆ เดี๋ยวรถก็มาแล้ว อ๋อ เพิ่งออกไปถึงตรงนั้นเอง ถามว่าเข้ามาลึกไหมก็ไม่ลึกนะ ทางก็สวย กำลังมีรถเข้ามาแล้ว คันต่อไปนะคะ ต่อจากคันเขียว รถพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะ แล้วก็จะเป็นรถสีฟ้า ร้อนมาก ร้อนมากเลยค่ะวันนี้นะคะ อากาศร้อน ร้อนจนแบบแสบหน้า โอ้ย ผู้บ่าว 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 ผู้บ่าวไปไหน ผู้บ่าวลงมาก่อน อุ้ย ผู้บ่าวแซว ผู้บ่าวรถดำ คิดว่าใครปิดกระจก เจ๊ก็เถ้าแก่นั่นเอง เสี่ยตินนะ
นู่นไปถ่ายตรงนู้นใกล้ๆ นู่น
ฝุ่น
ถ่ายอะไรตรงนี้
มันฝุ่น โอ้โห ตรงนี้กำลังดี ดีเลย อุ้ย ท้องฟ้าสวยมากเลยอะ ลมมันพัดฝุ่นมาทางนี้ ไปแล้ว ไปแบบนิ่มๆ โอ้ อันนี้อะไรอะ ก้อนหินก้อนเบ้อเร่อเลยอะ โอ้ นี่มันหินยักษ์ หินโบราณ ใหญ่มาก โอ้ โอ้ เจอหิน แสดงว่าแถวนี้หินเยอะนะนี่ อุ้ย แถวนี้มันเป็นแบบภูเขาอะ ระหว่างรอรถดั้มมาก็แต่ง เรียกว่าแต่งอะไร แต่งขอบ คนขับแมคโครนี่ต้องสายตา อุ๊ย ต้องสายตาดีนะนี่ ดูสิ มันจะต้องเป็นแบบ มันจะต้องเท่าๆ กันอะ มันจะเอียงไม่ได้เลย ต้องขุดให้แบบสวยๆ อู้ ใหญ่มาก ดูในกล้องเหมือนไม่ใหญ่นะ ของจริงใหญ่มาก อันนี้ก็หินนะนี่ โอ้ มีแต่หินเลย หินใหญ่ดีอะ โอ้ ขุดได้ไม่ค่อยเยอะหรอก นี่มีแต่หิน ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็มาดูทีมงานโท 1 ทำงาน โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher นินนะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดั้มรถขุด by Teacher นินด้วยนะคะ โอ้โห สมบัติ โท 1 ขุดเจอสมบัติโบราณ ก้อนหิน ใหญ่จริง ใหญ่มากเลยอะ เจอสมบัติล้ำค่า โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ